ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอ่อพี่ตีจะ มาเก็บ น้อยหน่านะคะ ให้กับคุณพ่อนะคะ ช่วงนี้ดูสิคะน้อยหน่าเขาเริ่มแบบแก่จัดมากแล้วนะคะ จนสุกคาต้นเลยนะคะ ดูสิคะลูกใหญ่ด้วยนะคะ ก็พี่ตีจะต้องเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูวิธีการบ่มแบบธรรมชาตินะคะ ให้น้อยหน่าสุกเร็วแล้วก็ทานอย่างปลอดภัยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะทำการเก็บ นะคะ แล้วก็บ่มให้ดูนะคะ แบบธรรมชาติแล้วก็แบบง่ายๆทำยังไงนะคะ
ไปเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวไป เนี่ยค่ะ นี่อีกลูกนึง เยอะอยู่นะคะเนี่ยต้นเนี้ยเพราะว่าคุณพ่อชอบทานน้อยหน่ามากนะคะ ก็ น้อยหน่าอยู่ที่นี่อยู่ประมาณห้าต้นนะคะ ก็อยู่บริเวณหลังบ้านเลยนะคะ ก็สามารถเก็บง่ายแล้วก็เวลาจะเอาไปทานก็อยู่ใกล้บ้านเลยนะคะ น้อยหน่าที่พี่ตีเลือกเอาไปบ่มให้กับคุณพ่อก็จะเป็นตาเขาจะเป็นห่างๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็พอจะเก็บได้แล้วนะคะ ก็น้อยหน่าที่ปลูกหลังบ้านเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เขาก็เลยดูเป็นแบบมีเพี้ยขาวด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเพี้ยแป้งนะคะ ซึ่งพี่ตีไม่ได้ทำการฉีดพ่นนะคะ ก็จะเก็บเอาไปบ่มนะคะ เก็บได้เลยนะคะอันนี้ก็เขาก็ตาห่างแล้วนะคะ ใส่ถังไว้เลย วันนี้อีกลูกหนึ่ง เก็บได้แล้ว เดี๋ยวจะปีนเอาน้อยหน่า มีแต่ลูกแก่ๆทานได้เลย ได้มาอีกแล้ว นี่อีกลูกหนึ่ง ใช้มือหมุนเอาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้กรรไกร นี่พี่ตีก็จะหมุนแบบนี้ ชึบ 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 นี่เลย เห็นไหมลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือเขาออกลูกเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งอะไรให้กับเขานะคะ ช่วงนี้น้อยหน่าก็จะเยอะนะคะ นี่ขนาดบนต้นน้อยหน่านะ ยังมีรังมดเลยอ่ะ นี่ค่ะ สวัสดี สวัสดี มีรังมดแดง ชึบ มีทั้งหมดสามรัง สี่รังเลยค่ะ ดูสิคะ มดแดงเยอะนะคะเนี่ย อันนี้ลูกเล็ก แต่ยังไม่แก่ ไม่เอา นี่เป็นแผล คงจะเน่าเพราะว่าโดนฝนด้วยอะค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยอะค่ะ ต้นนี้โดนเก็บไปแล้วไม่มีลูก ลูกเล็กไปไม่เก็บ นี่ก็ยังไม่แก่ ยังไม่เก็บค่ะ ดูสิ มีอีกหรือเปล่า นี่ก็เล็กไปยังไม่เก็บนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นน้อยหน่าเด็ก แต่ว่าปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ที่สองแล้วเนาะ เขามีลูกให้กับเราได้ทานด้วย แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะคะ ดูสิคะ ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่าเขายังลูกยังไม่แก่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาเริ่มจะมีลูกให้กับเราแล้ว มีลูกให้เราทานแล้วนะคะ ในปีนี้นะคะ มีลูกอ่อนๆเยอะด้วย นี่ไง ลูกอ่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ด้วยนะคะ อุ๊ย ดกด้วยอะค่ะเนี่ย เยอะด้วยอะค่ะ อ๋อ ต้นแค่สองปีเองนะคะ เขามีลูกให้เราทานแล้วนะคะ ก็ตรงนี้พี่ตีก็จะทำการบำรุงให้กับเขา เดี๋ยวจะต้องเตรียมปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ซึ่งพี่ตีมีปุ๋ยขี้วัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเอามาพรวนแล้วก็ลดให้กับเขานะคะ ค่ะ ก็พี่ตีจะทำการบ่มนะคะ บ่มน้อยหน่าด้วยวิธีธรรมชาติให้กับคุณพ่อนะคะ ซึ่งน้อยหน่าพี่ตีเก็บมาก็ได้เกือบเต็มถังเลยนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าจะมีอีกต้นนึงรู้สึกว่าจะสูงแล้วพี่ตีต้องใช้บันไดนะคะ แล้วบันไดตอนนี้ไม่ว่างนะคะ ยังใช้งานอยู่นะคะ พี่ตีก็เลยเอาแค่นี้ก่อน เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบ่มเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าพี่ตีบ่มยังไงนะคะ ก็น้อยหน่าที่พี่ตีเก็บมาก็มีเยอะอยู่นะคะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนภาชนะนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการบ่มก็จะมีไหนะคะ ซึ่งเป็นไหที่ว่างเปล่านะคะ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยบ่มน้อยหน่านะคะ ให้พี่ตีได้นะคะ แล้วก็จะสุกนะคะ ก็ดูว่าน้อยหน่าเนี่ยดูแล้วก็ไม่เกินไม่ภายใน สามถึงห้า วันเนี่ยน่าจะได้ทานแล้วนะคะ แต่ว่าบางลูกก็อืมอย่างลูกนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทานแล้วนะคะ มันมันมีความนิ่มๆอยู่นิดนึงนะคะ ก็ดีที่เราทำการเก็บเร็วหน่อยนะคะ ถ้าเก็บช้ากว่านี้ก็คงจะไม่พ้นนกหนูนะคะ แถวนี้ที่เขาจะเอาไปทานนะคะ ก็พี่ตีก็ทำการแบบตัวเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ เพราะว่านี้ก็ดูแล้วเขาสะอาดอยู่แล้วนะคะ โดนฝนทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่ตีก็เอาใส่ไว้ในไหนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ไม่มีไหหรือโอ่งเนี่ย ก็เป็นถังก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ตีจะใช้เป็นไหนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดความอบอ้าวแล้วก็สุกเร็วนะคะ ก็พี่ตีก็จะเอาใส่ไว้ค่ะ ซึ่งก็จะเอาไปตั้งบริเวณร่มนะคะ ในบริเวณบ้านก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกนะคะ ได้หลายลูกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็ ดูสิคะ แก่จัดมากเลยนะคะ ก็พร้อมที่จะทานได้เลย แต่ว่าดูแล้วมันก็ยังแข็งๆอยู่ พี่ตีก็จะบ่มไว้ด้วยเลยนะคะ บ่มไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ เอาใส่จนครบหมดทุกลูกแล้วนะคะ พี่ตีก็จะทำการปิดนะคะ พี่ตีก็จะใช้ภาชนะแบบง่ายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นถ้วยหรือชามหรือไม่ก็จะเป็นฝาอะไรก็ได้มาปิดทับไว้แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ดูระยะเวลานะคะ หรือไม่ก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละสัมผัสดูนะคะว่าถ้าลูกไหนนิ่มๆแล้วเราก็จับขึ้นมาแล้วก็เอาไปทานได้เลยนะคะ ก็เป็นการบ่มแบบธรรมชาติแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องใช้วิธีการบ่มแก๊สนะคะ ก็ถ้าใคร มีภาชนะหรือไม่ก็ลองทำดูนะคะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ ไม่เสียเวลามากด้วยนะคะ ก็ หลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยเนี่ย เอาไปตั้งไว้บริเวณร่มหรือบริเวณที่เราแบบสามารถหยิบ ทานได้ง่ายนะคะ ตามสะดวกได้เลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีได้พาไปเก็บน้อยหน่านะคะ แล้วก็วิธีการบ่มน้อยหน่าแบบวิธีธรรมชาตินะคะ ก็ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้ให้คุณพ่อได้ทานนะคะ